ครับ ข้อต่อไปเขาบอกว่าแมนอมิเตอร์อันหนึ่งปลายข้างหนึ่งต่อเข้ากับถังแก๊ส ที่มีความดัน ศูนย์จุดเก้าห้า เท่าของบรรยากาศ อ่าแมถ้าให้ความดันบรรยากาศเนี่ยเป็น สิบกำลังห้า นิวตันต่อตารางเมตร หรือว่าหน่วยนี้ก็คือหน่วยนะครับ หน่วยปาสกาลใช่ป่ะ จงหาระดับของของเหลวที่แตก ต่างกัน ในขาหลอดทั้งสองข้าง อ่ะ แมนอมิเตอร์ก็คืออะไรครับ ก็คือหลอดรูปตัว U นั่นเอง อ่ะแล้วข้อนี้ให้ ไฮไลท์คำว่าเอ่อต่อเข้ากับถังแก๊สที่มีความดัน ศูนย์จุดเก้าห้า เท่าของบรรยากาศ อ่ะดังนั้น รูปที่ได้เนี่ย ก็ต้องเป็นรูป อ่ะหลอดรูปตัว U ใช่ไหมครับ ต่อเข้ากับ ถังแก๊ส ใช่ป่ะ ซึ่งในถังแก๊สเนี่ยเขาบอกว่ามีความดันเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า เท่าของความดันบรรยากาศ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้า คูณ สิบกำลังห้า ปาสกาลใช่ไหมครับ เพราะความดันบรรยากาศคือ สิบกำลังห้า ปาสกาล อ่ะ ความดันตัวเนี้ยความดันของแก๊สเนี่ย ได้แล้วว่าเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า คูณ สิบกำลังห้า ปาสกาล จะเห็นได้ว่า ความดันของแก๊สเนี่ยครับมันน้อยกว่า ความดันบรรยากาศ ดังนั้นการที่ทำให้ของเหลวในหลอดรูปตัว U เนี่ย ระดับเดียวกันของเหลวชนิดเดียวกันที่ระดับเดียวกันความดันเท่ากันเนี่ย จะต้องมีน้ำมาช่วยไงจะต้องมี จะต้องมีของเหลวชนิดเนี่ยมา ของของเหลวเนี่ยที่ไม่ใช่น้ำเนี่ยเป็น ของเหลวของเหลว A แล้วกันซึ่งมีโล โลของ A เนี่ยเป็น แปดร้อยใช่ป่ะ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ต้องมีของเหลวมาช่วย เพื่อให้ ความดันของแก๊สเนี่ยครับรวมกับความดันของของเหลวตัวเนี้ยให้เท่ากับความดันบรรยากาศ ที่มาอยู่อีกข้างหนึ่ง ซึ่งเขากำหนดแล้วว่าว่าของเหลวไอ้ตัวเนี้ยของเหลวเนี่ย โลเป็นแปดร้อยแล้วเขาให้หาระดับ H ตัวเนี้ย ว่าเป็นเท่าไหร่ อ่ะ ก็เทียบเลยครับของเหลว เทียบที่ระดับผิวหน้าของของเหลวของเหลวเนี่ย เทียบที่ระดับนี้ ใช่ไหม อ่ะเราก็เทียบได้ว่า อ่ะเทียบระดับนี้นะครับ อ่ะ ของเหลวชนิดเดียวกัน ระดับเดียวกัน เป็นไงครับ ความดัน ก็ต้องเท่ากันใช่ไหม อ่า ก็เทียบเลย จะได้ว่า ความดันด้านซ้ายใช่ป่ะครับ ก็เท่ากับความดันด้านขวา ความดันด้านซ้ายมีอะไรบ้างครับ จะเห็นได้ว่าจากรูปเนี่ย ด้านซ้ายมีแค่บรรยากาศใช่ป่ะ ดังนั้นความดันด้านซ้ายก็คือ ความดันบรรยากาศ ความดันด้านขวามีอะไรบ้างครับ ก็มี ความดันจากถังแก๊สนี้ใช่ป่ะ เป็น P แก๊ส บวกด้วยความดันเนื่องจากความสูง เนื่องจากของเหลว A เนี่ย สูง H ก็เป็น rho A G แล้วก็ เอช เอ แล้วกัน อ่า เป้าหมายของเราคือหา เอช เอ ใช่ไหม โอเค เรารู้เป้าหมายของเราแล้ว อ่า ที่เหลือก็คือการ การแทนค่าครับ ความดันบรรยากาศเขากำหนดมาแล้วครับว่าความดันบรรยากาศเป็น สิบกำลังห้า นิวตันต่อตารางเมตร อ่ะ แทนค่าไป สิบกำลังห้า ความดันของแก๊สคือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดเก้าห้า เท่าของความดันบรรยากาศก็คือ ศูนย์จุดเก้าห้า คูณกับ สิบกำลังห้า ใช่ป่ะ อ่ะ แล้วก็มาบวกกับ ความดันเนื่องจากของเหลว A ก็คือ rho A เป็น แปดร้อย G เป็น สิบ H A เราจะหา เอช เอ เราก็ต้องย้ายตัวเนี้ยครับไปลบใช่ไหม ย้าย ศูนย์จุดเก้าห้า คูณ สิบกำลังห้า เนี่ย ไปลบ ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สิบกำลังห้า นั่นเอง เท่ากับ แปดร้อย คูณ สิบ คูณ เอช เอ ไอตัวเนี้ยครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สิบกำลังห้า เนี่ย ก็เท่ากับ ห้า คูณ สิบกำลังสาม ใช่ป่ะ เท่ากับ แปดร้อย คูณ สิบ คูณ เอช เอ ก็ตัดเลยครับ สิบกำลังสาม ตัด หนึ่ง สอง ดังนั้น เอช เอ เป็น ห้าส่วนแปด เมตร เท่ากับเท่าไหร่ครับ แปด หก สี่สิบแปด ก็เป็น ศูนย์จุดหกสองห้า เมตร ก็คือคำตอบ ดังนั้นข้อนี้เขาบอกว่า ของเหลวที่แตกต่างกันในหลอดทั้งสองข้างเนี่ย เป็นเท่าไหร่ใช่ป่ะ เราก็ตอบเลยครับว่าของเหลวที่แตกต่างกันเนี่ย คือ เอช เอ นั่นเอง คือ เอช เอ เนี่ย คือระดับของของเหลวที่แตกต่างกัน ดังนั้น ของเหลว ในหลอดสองข้าง มีระดับต่างกัน จากรูปของเรามันคือ H ตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ เอช เอ นั่นเอง เอช เอ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหกสองห้า เมตร ก็คือคำตอบ อ่า จากโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็อ่านโจทย์ก่อนครับ อ่านโจทย์ว่ามันคืออะไร มันคือ manometer manometer กับแก๊ส เข้าแก๊ส เออถังแก๊ส กับหลอดรูปตัว U ใช่ไหมที่พี่สอนไปเมื่อกี้ อ่ะ แมนอมิเตอร์คือหลอดรูปตัว U เราก็มาเขียนรูป เขียนรูปก็ได้แบบเนี้ย เนื่องจากความดันแก๊สเนี่ยเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า เท่าของความดันบรรยากาศ ทำให้มันต้องมีน้ำหนักของความความดันเนื่องจากน้ำหนักของของเหลว A เนี่ย มาช่วยอีก มาช่วยเพิ่มให้มันให้เท่ากับความดันบรรยากาศ อ่ะพอเราวาดรูปได้ดังนี้แล้วเนี่ย เราก็เทียบเลยครับ ของเหลวชนิดเดียวกัน ระดับเดียวกัน ความดันเท่ากัน อ่า ความดันเท่ากันปุ๊บ เราก็ อ่าได้สมการแล้วครับ ความดันด้านซ้ายเท่ากับความดันด้านขวา ความดันด้านซ้ายมีอะไรบ้างครับ ก็มีแต่ความดันบรรยากาศ ความดันด้านขวามีอะไรบ้างครับ ก็มีความดันแก๊ส บวกด้วยความดันเนื่องจากน้ำหนักของของเหลว A แทนค่าให้หมด เราก็จะได้ความสูงของของเหลว A เท่ากับ ห้าส่วนแปด เมตร เท่ากับ ศูนย์จุดหกสองห้า เมตรนั่นเอง ก็คือคำตอบ อ่า